One two three สวัสดีครับ เอฟ ซี คำสาปฟาโรห์ที่รักทุกท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาพบกับคำสาปฟาโรห์ตอนต่อไปในฉบับที่ ห้าสิบเก้า กันเลยครับ กราบทูลองค์ราชินีชีบาพะยะค่ะ หนวกหูจริง อยู่ระหว่างงานเลี้ยงแท้ๆ มีเรื่องอันใดหรือ ทูลองค์ราชินีพะยะค่ะ เรือของอียิปต์กำลังมุ่งหน้ามายังท่าเรือพะยะค่ะ ว่าอย่างไรนะ เจ้าพล่ามอะไรของเจ้า พูดอะไรบ้าๆ ฟาโรห์อียิปต์น่ะถูกซัดตกลงในทะเล เป็นเหยื่อของฉลามไปแล้ว ส่วนทหารอียิปต์ก็น่าจะตาลีตาเหลือก เพ่นกลับอาณาจักรไปซะมากกว่า น่าจะเป็นเรือของอาณาจักรอื่นกระมัง สงบสติอารมณ์เอาไว้บ้าง หาหาไม่ได้พะยะค่ะ เป็นเรือของอียิปต์ไม่ผิดแน่พะยะค่ะ องค์ราชินี อีกไม่นานก็จะถึงท่าเรือแล้วพะยะค่ะ หืม เป็นความจริงหรือ พะยะค่ะ องค์ราชินีไม่ผิดแน่พะยะค่ะ เป็นเรือของอียิปต์ที่เกล้ากระหม่อมเคยเห็นมาแน่ๆพะยะค่ะ เพลง ราชินีชีบ้าได้ฟังดังนั้นถึงกับตกใจ อะไรกัน มันจะเป็นไปได้อย่างไร ฟาโรห์น่าจะตายไปแล้ว ศพก็กลายเป็นเหยื่อของฉลามไปแล้วนี่ ทหารอียิปต์ก็น่าจะต้องรีบเพ่นกลับอาณาจักรไปแท้ๆ ราชินีชีบ้าได้ยินดังนั้นก็รีบออกมาดูที่ท่าเรือ องค์ราชินี ไหน ให้ข้าดูสิ องค์ราชินี องค์ราชินี อะ นั่น โอ้ เรือลำนั้นสวยเหลือเกิน อลังการไม่เบาเลย น่าจะเป็นเรือของมหาเศรษฐีนะ ประกายระยิบระยับเชียว อะ นั่นมันเรืออียิปต์นี่นา โอ้ใช่จริงๆด้วยเรืออียิปต์นี่นา เรือของอียิปต์อาณาจักร ผู้มั่งคั่งนั่นเองโอ้ ช่างเป็นเรือที่งดงามจริงๆนั่นสิ อะองค์ราชินี องค์ราชินีชีบา ว่าอย่างไรนะ ใช่เรือของอียิปต์แน่หรือ เช่นนั้นก็หมายความว่า ฟาโรห์ยังมีชีวิตอยู่ มันรอดชีวิตมาจากปากฉลามได้ ฟาโรห์ รอดตายมาได้อย่างนั้นหรือ ไม่จริงนะ องค์ราชินี ทูลองค์ราชินีนับแต่ครั้งโบราณกาล ไม่เคยมีผู้ใดที่ตกลงไปในทะเลแห่งนั้นแล้วจะมีชีวิตรอดกลับมาได้เลยพะยะค่ะ ทูลองค์ราชินีข้าพระองค์ก็ไม่เคยได้ยินว่ามีใครรอดกลับมาได้เช่นกัน หม่อมฉันก็เช่นกันพะยะค่ะ ข้าพระองค์ด้วยพะยะค่ะ ไม่เคยได้ยินว่ามีใครรอดมาเลย แต่ว่า โอ้ หรือว่าฟาโรห์ เฮ้พวกเรามาถึงท่าเรือของอาณาจักรชีบ้าแล้วเตรียมจอดเรือได้เฮ้ ในที่สุด ทหารอียิปต์ก็มาถึงท่าเรือชีบ้า ท่ามกลางความ ตกตะลึงของราชินีชีบ้า กราบทูลฝ่าบาทเรามาถึงราชอาณาจักรชีบ้าแล้วพะยะค่ะ อืม ดีมาก ส่งราชทูตเข้าไปในวังเพื่อแจ้งว่าบัดนี้เราเมมฟิส ฟาโรห์แห่งอียิปต์ ได้มาถึงแล้ว ขอให้เจ้าสังเกตการความเคลื่อนไหวของเหล่าเสนาอำมาตย์ ในราชวัง ซีวะชีบ้าให้ดี รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ ทางด้านทหาร ของชีบ้า แย่แล้วเรือของอียิปต์มาเทียบท่าแล้ว ว่าอย่างไรนะรีบไปกราบบังคมทูลองค์ราชินีชีบ้าเร็ว รีบไปกราบบังคมทูลองค์ราชินี เรือของอียิปต์ที่ว่านี่เรือที่ฟาโรห์ประทับมาเหรอ มันเป็นไปไม่ได้นี่นะ องค์ราชินีแย่แล้ว ตัดกลับมาทางด้านเมมฟิส ทหาร เรากำลังจะเข้าสู่ดินแดนของผู้ที่หมายชีวิตเรา ราชอาณาจักรชีบ้า ทุกคนประมาทไม่ได้เป็นอันขาด ตัดกลับมาทางด้านราชินีชีบ้า มีเรื่องด่วนจะกราบบังคมทูลพระเจ้าข้าองค์ราชินี ขอถวายรายงานพระเจ้าข้าองค์ราชินี บรรดาทหารชีบ้าก็แตกตื่นเป็นการใหญ่ บัดนี้เรืออียิปต์เทียบท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระเจ้าข้าองค์ราชินี ราชทูตของฟาโรห์มารออยู่หน้าประตูวังพระเจ้าข้าทหารอียิปต์เข้ามาแจ้งข่าวว่าบัดนี้ฟาโรห์ของอียิปต์เสด็จถึงราชอาณาจักรชีบาตามคำกราบบังคมทูลเชิญขององค์ราชินีแล้วพะยะค่ะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ว่าไงนะ ราชทูตของฟาโรห์มาจริงหรือเนี่ย ทำอย่างไรดีท่านเสนาคาริบิน หรือว่าพวกมันจะปกปิดเรื่องการสวรรคตของฟาโรห์แล้วแกล้งให้เสนาอมาตย์มาแทน หาไม่ได้ขอรับ มันพูดเต็มปากเลยว่าฟาโรห์เมมฟิสเสด็จมาถึงแล้ว แย่แล้วเช่นนั้นฟาโรห์ก็ยังมีพระชนชีพอยู่ ท่านแม่ทัพคาลิบ ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นไปได้นี่มันเป็นไปไม่ได้ ไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้อย่างไร ฟาโรห์ยังมีชีวิตอยู่อย่างนั้นหรือ มันรอดจากคมเขี้ยวฉลามมาได้งั้นหรือเนี่ย โอ้ เพราะเหตุใดมันถึงรอดจากทะเลที่มืดมนอนธการนั้นมาได้ ราชินีชีบ้าก็ตกตะลึงกับการที่เมมฟิสยังมีชีวิตอยู่ เป็นไปไม่ได้ ทหารแห่งอาณาจักรชีบ้าของข้า ตกลงไปในทะเลแถบนั้น ก็หาได้มีชีวิตรอดขึ้นมาได้ แม้แต่คนเดียว แต่ฟาโรห์อียิปต์กลับรอดมาได้ โอ้ ฟาโรห์ ฟาโรห์หาใช่หนุ่มน้อยธรรมดา งั้นหรือ อะไรกัน ตกลงไปในทะเลแล้วยังรอดขึ้นมาได้ ถ้าไม่เห็นด้วยตาของข้าเองแล้วข้าจะไม่มีวันเชื่อ แต่ว่า จุดจุดจุด ตัดมาทางด้านเมมฟิสนะครับ เอาละท่านมินูเอล เรายกพลขึ้นบกกันเลย ทหารทุกคนจงฟัง เราจะไปเยือนราชอาณาจักรชีบ้า ตามที่ได้รับคำเชิญจากองค์ราชินี พวกเราจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกับแผนการของนาง พวกเจ้าเข้าใจแล้วนะ พะยะค่ะทหารทุกนายจำใส่ใจไว้ แล้วเราเตรียมพร้อมอย่างรอบด้าน คอยถวายอารักขาองค์ฟาโรห์อย่างสุดกำลัง ทูลองค์ฟาโรห์เชิญเสด็จพะยะค่ะฝ่าบาทนะครับ เมมฟิสก็จะเข้าไปพบราชินีชีบ้าแล้ว ดีมาก วางกำลังทหาร และอาวุธ และอาวุธไว้ตามที่ต่างๆไว้ตามที่ต่างๆแล้วนะ พะยะค่ะฝ่าบาท มีพลธนูซุ่มตัวประจำอยู่บนเรือตามจุดต่างๆแล้ว ฝีพายเรือเตรียมพร้อมตลอดเวลา หากเกิดเหตุการณ์เร่งด่วนก็พร้อมจะนำเรือออกจากฝั่งได้ทันทีพะยะค่ะ นายกองเคเรล พาทหารส่วนหนึ่งไปซุ่มอยู่ในวัง รอฟังพระบัญชาจากองค์ฟาโรห์พะยะค่ะพะยะค่ะ ดีมากท่านมินูเอล ถ้าหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น เราจะสั่งสอนทหารของชีบ้า แล้วค่อยยกพลขึ้นเรือ ว้าวฝ่าบาทเยี่ยมไปเลยพะยะค่ะ อย่าประมาทเด็ดขาดทุกคนองค์ราชินีแห่งชีบ้าจะเป็นคนแบบไหนกันนะ จุดประสงค์ที่เรามาในครั้งนี้ ก็เพื่อทำสัญญากับอาณาจักรชีบ้าของนาง แต่เพราะเหตุใดกัน นางถึงได้หมายจะเอาชีวิตเรา ชะรอยนางจะคิดว่าข้าสิ้นชีพไปแล้ว ตอนนี้นางจะมีปฏิกิริยาเช่นไรนะองค์ฟาโรห์ เรายังไม่ได้ข่าวจากทหารที่ส่งไปแจ้งข่าวการเสด็จถึงขององค์ฟาโรห์เลย ส่วนทางด้านทหารชีบ้าก็แตกตื่นกันใหญ่ ถึงการมาของเมมฟิส องค์ราชินี องค์ราชินีจะทรงทำเช่นไรดีพะยะค่ะ องค์ราชินี หนวกหูจริง หนวกหูจริง โอ้ย ทรงพระทัยเย็นก่อนพะยะค่ะ นั่นขบวนที่เดินขึ้นมาจากเรืออียิปต์อ่ะ น่าจะเป็นฟาโรห์ใช่ไหมนั่น ว่าอย่างไงนะ จะว่าไป ข้าเองก็ยังไม่ได้ยนโฉมของฟาโรห์ให้ชัดๆถนัดตาเลย ที่บริเวณทะเลสีดำนั้น ก็ได้แต่มองจากระยะไกลๆ เห็นเพียงด้านหลัง เป็นชายหนุ่มผมยาวเท่านั้น เสนาบดีคาริบิน ฟาโรห์อียิปต์มีรูปร่างหน้าตาเช่นไร เออคือว่า ฟาโรห์เป็นหนุ่มน้อยที่มีผมยาวราวกับสตรีเพศพะยะค่ะ องค์ราชินี ราชินีชีบ้านะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเมมฟิสเลย ชายที่ดูราวกับสตรีเพศงั้นหรือ พะยะค่ะ องค์ราชินี ชายหนุ่มที่ยืนอยู่บนโขดหินนั่น ใช่ฟาโรห์เป็นแน่แท้ไม่ผิดแน่ นั่นนะหรือ ฟาโรห์อียิปต์ โอ้ องค์ราชินี ฟาโรห์อียิปต์ ฟาโรห์อียิปต์ยังมีพระชนชีพอยู่ เป็นไปได้อย่างไรกัน ท่านคาริบิน ชายผู้นั้นก็คือฟาโรห์อียิปต์เองหรือเนี่ย ครั้งแรกที่ราชินีชีบา เอ่อ เห็นเมมฟิสอย่างชัดเจน ท่านมินูเอล การค้าขายแลกเปลี่ยนทางทะเลนี่เจริญรุ่งเรืองดีนะ มีเรือสินค้าเทียบท่าไม่ไม่ขาดสาย เป็นดังคำที่แครอลกล่าวไว้ไม่ผิดเพี้ยน พะยะค่ะองค์เมมฟิส ได้ยินว่าการค้าขายในแถบทะเลทรายเอง ก็รุ่งเรืองเช่นกันพะยะค่ะ เมมฟิสก็เหยียบแผ่นดินอาณาจักรชีบา ถ้าหากไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้น เราก็ตั้งใจว่าจะสำรวจตรวจสอบไปให้ทั่วบริเวณอาณาจักรชีบา อาณาจักรชีบาที่แครอลฝันถึง ราชินีจะมีรูปโฉมโนมพรรณเช่นไรนะ โอ้ มองจากตรงนี้ไป แม้จะเป็นระยะไกล แต่ก็มองเห็นว่า เป็นชายหนุ่มผมยาว รูปลักษณ์ราวสตรีเพศ ชายหนุ่มที่งามราวกับสตรีเพศ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า รูปร่างอรชรอย่างนั้น จะรอดพ้นจากเขี้ยวฉลามมาได้อย่างไรฟาโรห์หนุ่ม ที่อรชรราวกับสตรีเพศ คนที่รักปักใจในตัวเจ้าหญิงแม่มด ที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งไนล์ และแต่งตั้งให้นางเป็นราชินี องค์ราชินีทูลองค์ราชินี เราจะทรงทำเช่นไรดีพะยะค่ะ ทูลองค์ราชินี ราชทูตของฟาโรห์ยืนรอฟังคำตอบอยู่พะยะค่ะ เราจะปล่อยให้เขายืนรอต่อไปคงไม่เหมาะพะยะค่ะ ย่อมได้ท่านคาริบิน ข้าราชินีชีบ้า จะต้อนรับฟาโรห์แห่งอียิปต์เอง โอ้ ต้อนรับฟาโรห์ รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ อ่าครับ เมมในที่สุด เมมฟิสกับชีบ้า ก็จะเผชิญหน้ากันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับคำสาปฟาโรห์ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ